สวัสดีครับ ผมธีรเศรษฐ์ ธรรมเนียมจัดนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราจะมาแจ้งทุกคนว่าที่ผ่านมาตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 29 ตั้งแต่ประมาณ 2 ทุ่มเป็นต้นไป ช่องเรื่องรถเรื่องเล็กถูกแฮกเกอร์จากต่างประเทศนะครับ เข้ามาแฮกระบบ หรือเรียกว่าเป็นการโจรกรรมนะครับ โดยที่ยึดทุกอย่างในช่องไปแล้วก็ลบวิดีโอซ่อนวิดีโอทั้งหมดนะครับทำให้เข้าใจว่าหลายๆคนตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาอาจจะ สงสัยว่าเฮ้ยเรื่องรถเรื่องเล็กหายไปจากระบบได้อย่างไรนะครับ วันนี้เราได้กลับมาแล้ว แต่ว่ายังได้กลับมา อาจจะไม่ได้เต็ม 100% อย่างเช่น ชื่อช่องนะครับ ที่หลายคนอาจจะเคยเห็นขึ้นตัวหนังสือว่าเรื่องรถเรื่องเล็ก บางคนอาจจะเห็นเป็นตัวอักษรสัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้ดูอ่านไม่ออกนะครับ ทั้งหมดนั้นเป็นเหตุผลมาจากการเข้ามาโจรกรรมระบบบน YouTube และ อีเมลใน Gmail ของเรื่องรถเรื่องเล็กนะครับทำให้ ทางเราเสียการมีตัวตนบนออนไลน์ เพราะฉะนั้นแล้วตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาจนถึงเมื่อวาน นะครับเรื่องรถเรื่องเล็กหลายคนอาจจะยังไม่เห็นวิดีโอไม่เห็นช่อง ตรงนี้ที่วันนี้ผมขออนุญาตใช้พื้นที่ของเรื่องรถเรื่องเล็กมาบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน เพราะว่า เข้าใจว่าหลายคนอาจจะ unsub ออกไปจากช่องนะครับ ตรงนี้ขออนุญาตใช้พื้นที่ประชาสัมพันธ์นะครับ ถ้าใครกลับมาเห็นนะครับ กลับมาติดตามเราเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยผมได้ดำเนินการแจ้งทั้งส่วนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับ YouTube เกี่ยวข้องกับทาง Google นะและเรื่องของส่วนของเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับระบบการโจรกรรมทางด้านอินเทอร์เน็ต ตกใจเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 29 มาเมื่อแฮกเกอร์นั้นเข้ามาแล้วเราเสียตัวตนไปเลย เราไม่สามารถเหมือนแบบ เราไม่สามารถเข้ารถตัวเองได้นะครับ เราถูกปล้นรถ เราบอกกับใครก็ไม่มีใครเชื่อว่านั่นคือรถของเรา มันรู้สึกแบบนั้นนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งที่จะบอกคุณผู้ชม การใช้สื่อออนไลน์นะครับ เป็นประสบการณ์ที่อยากจะมาบอกกับคุณผู้ชม ถ้าหากใครมีบัญชี Gmail ใครมีช่อง YouTube Facebook หรืออะไรก็ตามนะครับ โดยเฉพาะประสบการณ์ตรงของผมวันนี้ก็คือ YouTube นะครับ ถ้ามันมีอีเมลอะไรเข้ามาติดต่อ แล้ว มันผิดปกติ มันเป็นอีเมลที่เราไม่เคย รู้จักมาก่อน ก็พยายามหลีกเลี่ยงอย่าไปเปิด แต่ในกรณีของผมเนี่ย อีเมลที่ส่งเข้ามาเป็นอีเมลที่เรา สื่อสารติดต่อกันเรื่องของสปอนเซอร์จากเว็บไซต์ต่างประเทศ นะครับ เขาติดต่อมาเพื่อที่จะมาลงโฆษณา เรามองเห็นประโยชน์ว่าที่เป็นอะไหล่ชิ้นส่วนรถยนต์ส่วนหนึ่งเนี่ยบางทีแล้วมันเป็นตัวเลือกใช่ไหมครับ ตัวเลือกในการเปรียบเทียบ ราคาเราอาจจะเข้าไปดูได้ว่าโอเค ราคาอะไหล่ที่นี่เท่าไหร่ในประเทศไทยเท่าไหร่นะครับ เว็บไซต์นั้นเท่าไหร่ อย่างน้อยเป็นตัวเลือกได้ เราดีลกับเขาประมาณ 3-4 ครั้ง จนครั้งสุดท้ายเรื่องของการจ่าย สัญญาเรื่องผลประโยชน์โดยที่เขาแนบโฟลเดอร์มาให้เราเปิดโฟลเดอร์ณวันนั้นเมื่อเราเปิดโฟลเดอร์แล้วในโฟลเดอร์มันไม่มีอะไร หลังจากชั่วโมงนั้นผ่านไป เราถูกเข้ามาในระบบโดยที่ เราถูกเปลี่ยนรหัสนะครับถูกเปลี่ยนอีเมลสำรองถูกเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เพราะเราทำการล็อกเป็น2ขั้นเป็น2ขั้นตอนเพราะฉะนั้นแล้ว มันเป็นเรื่องยากมากการที่เขาจะเข้ามาแฮ็กระบบของเราได้แต่เขาทำได้นะครับผมเข้าไปหลังจากนั้น สองทุ่มสอง นาทีเนี่ย มีหลายคน ข้อความคอมเมนต์มาใน Facebook บอกว่าเขาไม่สามารถดู คลิปวิดีโอใหม่ 2 ทุ่มต่อในช่องYouTube ได้ เราก็แปลกใจก็เปิดเข้าไปดูปุ๊บพอเปิดเข้าไปสิ่งที่เจอก็เป็นแบบนี้ครับเข้าไปนี่เมื่อเราคลิกเข้าไปในช่องของเรื่องรถเรื่องเล็กมันกลายเป็นช่องของ XRP Foundation ซึ่งเรามารู้ตอนหลังเมื่อเรากู้ผ่านแล้วเนี่ย เราได้รับความร่วมมือจาก หลายๆส่วนเมื่อเรากู้ผ่านแล้วเรารู้ว่า location ที่เขาดำเนินการ แฮ็กระบบเราไปเนี่ยเขาอยู่ในรัสเซียวันนี้วัตถุประสงค์จะมาเล่าให้ฟังว่าถ้าใครมีเป็นยูทูบเบอร์รายใหม่ๆนะครับซึ่งอาจจะมี Subscriber ประมาณ 10,000 20,000 30,000 หรือเป็นหลักแสนก็ตามเนี่ยก็ต้องระวังไว้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดถูกแฮ็กเข้าไปเนี่ยโชคดีที่ผมได้กลับมาเร็วนะครับแต่ว่าถ้าได้กลับมาช้า 1 คนที่ติดตามเราเขาก็รู้สึกว่าเขาหาตัวตนเราไม่เจอเขาก็ไม่อยู่ละเขาก็จะไม่ติดตามเรานะครับแล้วก็รายละเอียดอื่นๆโดยเฉพาะ ข้อมูลใน อีเมลนะครับเมื่อเขาเข้าสู่ระบบของเราได้ทั้งหมดแล้วเขาแก้ได้แม้กระทั่งเบอร์โทรและอีเมลสำรองเรื่องบัญชีธนาคารเรื่องบัตรเครดิตถ้าใครมีไว้ในนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ใครที่ มีช่องทางการติดต่อสื่อสารเชื่อมต่อระหว่าง Gmail หรือทำลักษณะนี้ก็ต้องระวังไว้ขอให้เป็นเคสของผมเนี่ยเป็นกรณีศึกษาที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับเพราะว่าถ้ามันโดนแล้วเนี่ยวันนั้นเรารู้สึกเลยนะครับว่าเราถูกปล้นมันเหมือนรถเราถูกปล้นรถแล้วเอารถเราเนี่ยไปส่งยาเสพติด ซึ่งตอนนี้ผมช่องเรื่องรถเรื่องเล็กก็ถูกทาง YouTube แจ้งเตือนมาว่าคุณดำเนิน กิจกรรม ทางด้าน การนำเสนอวิดีโอคอนเทนต์เนี่ยผิดรูปแบบผิดกฎของ YouTube นี่คือเป็นการ ละเมิดแล้วก็ทำคลิปวิดีโอที่ลักษณะเป็นภัยต่อสังคมซึ่งก็เป็นการแจ้งเตือนแดงซึ่งนั่นหมายความว่า ไอ้เจ้าช่อง XRP Foundation เนี่ย มันเอาช่องของเราเนี่ยเรื่องรถเรื่องเล็กเนี่ยไปทำกิจกรรมที่ซึ่งอาจจะเป็นภัยต่อสังคมซึ่งนั่นหมายความว่า YouTube เขาก็ protect ในแง่ของ สื่อโซเชียลอยู่แล้วใช่ไหมครับในเมื่อมันมีคอนเทนต์ไม่ดีเขาก็ต้องบล็อกไว้โชคดีที่เขาบล็อกแล้วเขารีเซ็ตรหัสกลับมาให้เราแต่ตอนนี้ที่เหลือเนี่ยเราก็จะต้องดำเนินการในการให้ข้อมูลนะครับในการประสานงานกับทาง YouTube เพื่อที่จะให้เรื่องรถเรื่องเล็กกลับมา เป็นระบบเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอาศัยเวทีนี้แจ้งกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านว่าเรื่องรถเรื่องเล็กเรากลับมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะไล่ กู้ระบบทั้งหมดไม่ว่าจะเรื่องชื่อเรื่องอะไรหลายๆอย่างเรื่องวิดีโอที่ถูกซ่อนเอากลับมาให้ครบนะครับยังไงก็ตามสิ่งที่ประชาสัมพันธ์คืออยากให้ ทุกๆท่านพี่ๆน้องๆช่วยแชร์แล้วก็บอกต่อว่าโอเควันนี้เรื่องรถเรื่องเล็กกลับมาแล้วหลายท่านที่ติดตามณ 2 ทุ่มวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกว่ามันผิดปกติมันถูกหายไปจากระบบแล้วผมก็เข้าใจว่าณวันนั้นเนี่ยมีหลายท่านก็คือ unsub ไปเลย ใครก็ต้องตกใจครับเรื่องรถเรื่องเล็กดูอยู่กลายเป็นวิดีโออีกวิดีโอหนึ่งแล้วชื่อก็ไม่ใช่ชื่อเรื่องรถเรื่องเล็กด้วย นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของอะไรก็ไม่รู้ไลฟ์สดโดยที่คลิปวิดีโอยาวประมาณ10นาทีแต่มันเปิดวนลูปใช้ โหมดว่าเป็นการไลฟ์สดเนี่ยวนอย่างนั้นนะทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ได้มีวิดีโออื่นเลยซึ่งมันก็นะมันก็รูปแบบการนำเสนอคอนเทนต์มันคนละประเภทกับเรานะครับแต่ก็ถือว่าต้องขอบคุณหลายๆส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้กับทางเราแล้วก็ช่วยประสานงานหลายๆส่วนนะครับยังไงก็ตามนะครับวันนี้เรื่องรถเรื่องเล็กเราก็ยังมีสื่อหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube และก็ Facebook นะครับในการที่จะติดตามเรื่องราวของสาระในเรื่องรถนะครับฝากเอาไว้เลยนะครับว่าถ้าใครก็ตามเป็นยูทูบเบอร์ที่กำลังเริ่มที่จะมาทำกิจกรรม ธุรกิจบนสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะคอนเทนต์ประเภทอะไรก็ตามถ้าผ่านมาดูคลิปนี้นะครับให้ระวังไว้นะครับเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของ อีเมลนะครับเรื่องของการแทรกการปลอมแปลงตัวเองเข้ามาในระบบโดยเฉพาะเรื่องอีเมลนี่แหละครับถ้าเป็นการดีลเรื่องของผลประโยชน์นะครับเราก็หวังว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับส่วนของช่องและก็เป็นประโยชน์ของส่วนกับผู้ชมเราเลยดีลกับเขาแล้วก็มีการเปิดอีเมลโดยเฉพาะในโฟลเดอร์ ตรงนี้แหละครับที่ผมพลาดนะครับหวังว่าประสบการณ์นี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับว่า นักมิจฉาชีพโดยเฉพาะบนสื่อออนไลน์ทุกวันนี้ที่เรียกว่าแฮกเกอร์เนี่ย มันพัฒนาขึ้นทุกวันพัฒนาขึ้นโดยที่เจ้าของหรือส่วนที่ป้องกันระบบเขาอาจจะไม่ได้สามารถมาช่วยอะไรได้เต็มที่นะครับสิ่งอันดับแรกที่เราทำได้คือเราต้องป้องกันตัวเองก่อนนะครับพยายามตั้ง password ให้มันยากนิดนึงนะครับแล้วก็อีเมลสำรองเบอร์โทรศัพท์ในการแจ้งตัวตนเป็น2ขั้นตอนนะครับ ลองทำแบบนั้นไม่เช่นนั้นแล้วจะเป็นแบบผมเนี่ยเวลาโดนแล้วมันเครียดแล้วมันทำอะไรไม่ถูกแล้วกว่าจะกลับมาสู่ 100% แบบเดิมเนี่ยมันก็อาจจะยากอยู่นะครับฝากคุณผู้ชมติดตามด้วยนะครับแล้วก็บอกต่อๆกันนะครับว่าเรื่องรถเรื่องเล็กยังอยู่ยังไงช่องทางที่ดีที่สุดคือ อาจจะช่วยแชร์คลิปวิดีโอของเรานะครับที่คิดว่ามันมีประโยชน์หลายๆคนจะได้รู้ว่าโอเควันนี้ เรื่องรถเรื่องเล็กเขากลับมาแล้วบางท่านอาจจะเปิดชื่อแล้วชื่อยังขึ้นไม่ตรง นะครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ